สร้างบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดเฮ็ดเองคนเดียวค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่แบบเมื่อยเมื่อยค่ะ เมื่อยใจแฮงก่อนที่จะพากย์เสียงได้นี่บ่จ้าถอนหายใจอยู่หลายเทื่อแฮงนะคะมื้อนี้ของที่ปุ๋ยสั่งก็มาส่งแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเป็นพลาสติกแข็งเซลลูลอยด์นะคะ ทุกคนบ่แม่นแผ่นอะคริลิกเด้อจ้าอะคริลิกมันค่อนข้างที่จะแพงนะคะปุ๋ยก็เลยบ่ได้สั่งค่ะ ก็เลยลองสั่งอันนี้มา อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งเนาะค่ะ ที่เขาเอาไว้เฮ็ดกล่องนั่นเองนะคะ พวกกล่องเก็บตุ๊กตาอิหยังประมาณนี้เนาะจ้าทางร้านเขาก็ห่อมาแบบดีเลยนะคะ ทุกคนไปค่ะบัดทีนี้เฮาก็จะมาเถียงนาน้อยเฮาเป็นหยังคือว่าเมื่อยใจว่าติเดี๋ยวทุกคนเบิ่งไปเดี๋ยวก็จะฮู้ค่ะโครงไม้พาเลทที่ปุ๋ยเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะจ้าปุ๋ยก็เฮ็ดแล้วไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็บ่ทันได้แล้วแบบ 100% เนาะค่ะก็รอนี่ล่ะรอแผ่นพลาสติกมาส่งนะคะก็กะว่าจะเอามาใส่เนาะค่ะท้องฟ้าฝั่งทางพุ้นเป็นสีแหล่ๆเนาะจ้านะคะฝั่งทางนี้ยังสว่างดีอยู่เนาะค่ะ คิดว่ามื้อนี้ฝนตกแท้ๆนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวแฮงจักสิว่าร้อนส่ำใดจ้านั่งอยู่ซื่อๆนี่ก็คือเหงื่อไหลเลยนะคะ ทุกคนมื้อนี้บ่ไหวเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าขี่รถเข้าบ้านนะคะ ไปเปิดแอร์อยู่คราวหนึ่งจ้ากับบักหลาไอดีเฮานะคะ แล้วก็ออกมานาพอออกมานานี่อากาศก็ยังร้อนอยู่เด้อจ้าปุ๋ยออกมาตอนประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะมื้อนี้ก็มีกิจกรรมวันแม่ในยามเช้าเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮาต่อก็บ่เป็นหยังจ้าจั่งใดจั่งใดเฮาก็ต้องรอแผ่นพลาสติกมาส่งอยู่แล้วเนาะค่ะเฮาก็จั่งมาเฮ็ดเทื่อเดียวเลย มาฮอดก็จะกวาดทำความสะอาดก่อนจ้ามื้อนี้บ่เห็นร่องรอยของหมานะคะ ทุกคนมื้อก่อนนั่นเห็นรอยของหมามานอนค่ะก็มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดประตูใส่แล้วมันบ่โล่งมันบ่เป็นธรรมชาติเนาะค่ะเพิ่นบ่อยากเบิ่งแล้วก็บ่อยากติดตามแล้วว่าซั่นเนาะจ้าฟังเบิ่งตั้งแต่ปุ๋ยพาดหัวขึ้นมาเทื่อแรกเลยเด้อค่ะว่าสร้างบ้านหลังน้อยๆนะคะ ปุ๋ยบ่ได้ว่าสิเฮ็ดเป็นเถียงนาแค่อย่างเดียวถ้าหากว่าปุ๋ยเฮ็ดเป็นเถียงนาเนาะค่ะก็คือส่ำนี้นี่มันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยจะบ่พยายามที่จะหาอีหยังมาใส่เลยด้วยความที่ว่าปุ๋ยอยากจะเอาไว้เป็นมุมส่วนตัวของเจ้าของเอาไว้ท่านั่งพักผ่อนเนาะค่ะแล้วก็อยากจะเฮ็ดให้มันสามารถนอนได้จั่งซี้นะถ้าหากว่าเฮาตั้งใจว่าจะเอาไว้ท่านอนเนาะจ้ามันก็ควรที่จะมิดชิดกว่านี้นะคะด้วยความที่ว่าเฮาเป็นผู้หญิงเนาะจ้าถามว่าปุ๋ยเสียดายบ่ที่เฮาจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบว่าทุ่งนาข้าวเขียวเนาะจ้าเวลาที่เฮามองออกมาปุ๋ยก็รู้สึกเสียดายค่ะจั่งว่าปุ๋ยได้สั่งพลาสติกมานะคะ ทุกคนด้วยความที่ว่าพลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกสีใสเนาะค่ะมันสามารถมองทะลุออกไปแล้วก็จะเห็นทุ่งนาคือเก่านะคะปุ๋ยก็เลยคิดว่าปุ๋ยอยากจะเฮ็ดให้มันเป็นคล้ายๆกระจกค่ะเพื่อที่ว่าเวลาที่เฮาอยู่ในห้องมันจะได้บ่รู้สึกอึดอัดถ้าหากว่าเฮาบ่แอ้มบ่เฮ็ดประตูบ่เฮ็ดหน้าต่างเนาะจ้าบ่เฮ็ดหยังเลยก็จะเอิ้นว่าเถียงนาเนาะค่ะแล้วเป็นหยังคือต้องแบบว่าแอ้มผนังแบบนี้เนาะค่ะก็คือว่ายามมื้อแลงมาเนาะค่ะ ทุกคนยุงหลายแฮงเพราะว่าตั้งแต่ช่วงค่ำๆนี่เนาะค่ะก็คือนั่งบ่ได้เลยนะคะถ้าจะอยู่ได้เนาะจ้ะก็คือต้องกางมุ้งเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าเฮากางมุ้งเลยเนาะค่ะมันก็จะโล่งแฮงเด้ค่ะบาดนี้แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่แอ้มผนังเนาะจ้ะหมาก็ขึ้นมานอนนำเฮาพู้นแหล้วบาดนี้ ก็นั่นละเนาะจ้า ปุ๋ยก็คงจะต้องขออภัยนำเด้อจ้า เพราะว่าปุ๋ยน่ะจะแอ้มผนังนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเฮ็ดประตูหน้าต่างตามที่ปุ๋ยคิดไว้ พอได้แผ่นพลาสติกมาแบบนี้เนาะจ้า ปุ๋ยก็จะทยอยรื้อโครงออกนะคะ แล้วก็ยิงแผ่นพลาสติกติดเข้าไปจ้า บัดทีนี้ก็ต้องค่อยๆเฮ็ดเนาะจ้า เฮ็ดใจเย็นๆนะคะ เฮ็ดจั่งใดแผ่นพลาสติกจั่งสิเรียบ ก็ทยอยถอดน็อตออกทีละโตเนาะจ้า แล้วก็ใส่แผ่นพลาสติกเข้าไปนะคะ แล้วก็ยิงกลับเข้าไปคืนจ้า บาดนี้ ตอนที่เริ่มเฮ็ดเนาะจ้า ก็มีความรู้สึกว่าบ้า เข้าท่าละเด้ บาดทีนี้ แนมเบิ่งก็เป็นติคือๆเนาะจ้า พลาสติกอันนี้แนมเบิ่งคืออ่อนบ่อ่อนเลยนะคะ ทุกคน แข็งอยู่นะคะ บ่แตกเนาะจ้า บ่ร้าวนะคะ บ่ต้องกังวลเนาะจ้า เฮ็ดยากยากดอกจ้า ใช้เวลาโดนๆนะคะ ซ้ำสิเฮ็ดได้แต่ละอย่าง พอเฮ็ดออกมาแล้ว ประกอบเสร็จแล้วเนาะจ้า เอาไปใส่ประตูจักสิพอดีหรือบ่บาดนี้ เฮ็ดไปนำก็ลุ้นไปนำเนาะจ้า ถ้าหากว่าเฮ็ดมื้อนี้บ่สำเร็จเนาะจ้า ปุ๋ยก็คงจะได้รื้อออกแล้วก็เฮ็ดใหม่นะคะ ทุกคน อาจจะต้องวางแผนใหม่เนาะจ้า แต่ว่าก็คงจะยังคงคอนเซปต์เดิม นั่นก็คือจะเฮ็ดให้มันเป็นกระจกแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าเฮาจะได้เห็นบรรยากาศภายนอกอย่างเต็มที่ มันอาจจะช้าแหน่เนาะจ้า มันอาจจะบ่คืบหน้าไวนะคะ ทุกคน แต่ว่าเฮาก็พยายามแล้วก็ตั้งใจเนาะค่ะ ถ้าหากว่าเฮ็ดได้มันก็คงจะแบบว่า เออ เฮาก็เฮ็ดได้อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งจากลักษณะแล้วน่าจะบ่รอดค่ะทุกคน พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาเริ่มเห็นปัญหาแล้วค่ะว่า เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเรียบน้อ อิหยังประมาณนี้ ด้วยความที่ว่าพลาสติกมันก็บ่ได้แข็งแฮงเนาะค่ะ แล้วเขาก็ม้วนมานะคะ ทุกคน การที่เฮามากางออกแบบนี้เนาะค่ะ สิให้มันเรียบเลยเทื่อเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ ปุ๋ยก็วัดขนาดให้มันพอดีกับโครงไม้ของปุ๋ยเนาะจ้า เสร็จแล้วก็ตัดเลยนะคะ ทุกคน ตอนตัดก็เสียดายอยู่นะคะ แต่ในตอนนั้นเนาะจ้า ปุ๋ยก็มีความมั่นใจนะคะว่ามันจะต้องได้ มันจะต้องพอดี เฮาจะต้องบ่เฮ็ดเสียของแท้ๆ อิหยังประมาณนี้ ปุ๋ยสั่งมาทั้งเบิด 2 เมตรเนาะค่ะ เมตรหนึ่งก็ถือว่าราคาแพงเติบอยู่เด้ค่ะทุกคน 100 กว่าบาท ก็อยากจะเอามาดัดแปลงเบิ่งเนาะจ้า บัดเทื่อมันสามารถใช้ได้นะคะ ถ้าหากว่าใช้บ่ได้อีหลีก็คงจะต้องไปหาซื้อหน้าต่างมือสองมาติดแล้วล่ะค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องมาตั้งแต่ไกลๆแล้วเนาะจ้า ลมก็เริ่มพัดมานะคะ สักพักหนึ่งเนาะค่ะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดบาดทีนี้ ปุ๋ยสิบอกว่าบรรยากาศยามฝนตกนี่ดีแฮงคักจ้า บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน อากาศเริ่มเย็นเนาะค่ะ ฝนก็เริ่มลงเม็ด มื้อนี้ก็ได้จ้างให้คนมาตัดใบข้าวให้เนาะค่ะ ก็จะตัดเป็นบางส่วนนะคะ บริเวณใดที่แบบว่าหญ้าหลายๆเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้า อันใดเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ก็ต้องจ้างเขานะคะ ทุกคน เดี๋ยวปุ๋ยจะพาไปฟังเสียงธรรมชาติจ้า ฝนกะตกๆแนวนี้เนาะจ้า ลองมานั่งเอาบรรยากาศเบิ่งกันนา เป็นนางเอก MV เบิ่งกันนา มันสิคือบ่ล่ะหือบาดทีนี้ ปีนี้ทางบ้านปุ๋ยฝนบ่ค่อยดีเด้อจ้า โดนๆสิตกเทื่อหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งนั่นก็คือครึ้มอย่างเดียวเนาะค่ะ ครึ้มแบบว่าบ่มีฝน 2 ปีมานี้บ่เห็นน้ำออกแก่งเลยนะคะทุกคน แปลว่าฝนตกบ่หนักเนาะค่ะ ท่งนาอีกผืนหนึ่งของปุ๋ยเนาะจ้า บ่ทันได้มีน้ำเลยนะคะทุกคน มีแต่หญ้าค่ะ ข้าวก็ได้ ก็นี่ล่ะจ้า ชาวนาเป็นหยังจั่งบ่รวย เป็นหยังจั่งบ่มีเงินเนาะจ้า ก็ย้อนแบบนี้แหละนะคะ ค่าปุ๋ยเนาะจ้า ค่าไถ ค่าปั่น ค่าเกี่ยวก็แพงๆนะคะ หนำซ้ำเนาะค่ะ เฮ็ดนานะคะก็บ่มีข้าวอีกจ้า ทางบ้านปุ๋ยก็จะเฮ็ดนาปีแค่อย่างเดียวเนาะจ้า เพราะว่าทางบ้านปุ๋ยบ่มีแหล่งน้ำนะคะทุกคน บ่สามารถที่จะเฮ็ดนาปังได้ จะเฮ็ดนาแต่ละเทื่อก็ต้องท่าฟ้าท่าฝนเนาะค่ะทุกคน ถ้าหากว่าปีใดฝนบ่เป็นใจนะคะ นั่นก็คือบ่ได้ข้าวเนาะค่ะ คือจั่งปีนี้เนาะจ้า ก็คือบ่ได้แล้งแฮงนะคะทุกคน ก็ยังพอมีน้ำอยู่บ้างเนาะค่ะ บางพื้นที่ที่มันสูงๆนะคะ เก็บน้ำบ่อยู่เนาะค่ะ มันก็บ่มีน้ำเลยนะคะ เป็นช่วงบรรยากาศที่ดีที่สุดแล้วนะคะ บรรยากาศมุมนี้เนาะค่ะ แนมไปก็คือเห็นท่งนาสีเขียวๆ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของปุ๋ยเนาะค่ะ ที่คิดอยากจะเฮ็ดเถียงนาขึ้นมานะคะ ที่ได้มาอยู่ในสถานที่ที่บรรยากาศมันแบบมันดีแฮงน่ะนะ มันแปลกมากๆเลยนะคะ แค่เฮาได้มานั่งแนมท่งนาสีเขียวๆนี่ เฮาก็มีความสุขแล้ว พอประกอบพลาสติกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะลองเอาบานพับมาติดเบิ่งนะคะทุกคน ย้ำนะคะว่าตอนนี้ปุ๋ยคิดแค่จะลองเอามาใส่เบิ่งแค่นั้นเด้อค่ะ แต่ว่ามันจุดพีคมันอยู่หม่องนี้แหละค่ะ พอยิงน็อตไปแล้วนะคะ บ่สามารถที่จะเอาออกได้ค่ะทุกคน มันก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าเฮ็ดผิดพลาดอย่างรุนแรงเลยค่ะ เพราะว่าพอเฮายิงไปแล้วเนาะค่ะ มันถอนออกบ่ได้ค่ะทุกคน เฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้ ด้วยความที่ว่าโครงสร้างที่เฮ็ดมามันก็บ่ค่อยพอดีปานใด โครงประตูนะคะ มันอาจจะได้มุมพอดีนะคะ แต่ว่าไม้ข้างล่างที่เฮารองไว้เนาะค่ะ มันบ่พอดีจ้า ปุ๋ยก็เลยแบบว่าถอนหายใจแบบแฮงเลยเนาะค่ะทุกคน มันบ่ได้เป็นอย่างที่เฮาคิดเลยบาดนี้ ก็คิดว่าอยู่เด้อจ้า มื้ออื่นนี่สงสัยสิได้รื้อออกเฮ็ดใหม่อยู่นะคะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาเริ่มจะพังไปเรื่อยๆ สรุปแล้วก็คือเสียเวลากับการเฮ็ดประตูนี่เนาะจ้า ไป 2 มื้อเต็มๆเลยนะคะทุกคน โดยที่แบบว่าบ่มีหยังคืบหน้าเลย ถามว่าเมื่อยบ่ ก็เมื่อยเนาะจ้า ถ้าถามว่าท้อบ่ ท้อแฮงคักจ้าทุกคน แต่ถามว่ายอมแพ้บ่ บ่ยอมแพ้ค่ะ มื้ออื่นปุ๋ยก็สิคุมเฮ็ดให้มันได้พู้นล่ะจ้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาโครงด้านบนเสียจ้าทุกคน ถอดออกนะคะ เหลือแต่ด้านล่างจ้า มันก็จะเปิดออกได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมีความคิดว่าสงสัยฝั่งนี้สิได้เฮ็ดเป็นแค่หน้าต่างอย่างเดียวเนาะจ้า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็สิได้เฮ็ดเป็นประตูจ้าบาดนี้ เฮ้ย คิดไปคิดมาแล้วก็เมื่อยนำเจ้าของคือกันนะคะ จักว่าแม่นเฮ็ดอีหยังดอก ถอดเข้าถอดออกเนาะจ้า รื้อเข้ารื้อออกอยู่จั่งซั้นแหละนะคะทุกคน บ่ได้จักเทื่อ มื้ออื่นนี่ปุ๋ยคงจะได้รื้อออกเบิดเลยล่ะค่ะ ปุ๋ยคิดว่า ปานนั้นก็ยังบ่ยอมแพ้อยู่เนาะจ้า ก็เลยลองยิงน็อตเข้าไปเบิ่งนะคะ เพื่อแบบว่าพลาสติกมันแน่นขึ้น มันจะตรงขึ้น มันจะได้แบบว่าบ่ยับอิหยังประมาณนี้ พลาสติกอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคน สำหรับที่จะเอามาแทนกระจกเนาะค่ะ ถ้าหากว่ามีไม้หลายกว่านี้เนาะจ้า ก็อาจจะใช้ไม้สองอันเนาะค่ะ ประกบเข้าไปนะคะ แล้วเอาพลาสติกสอดเข้าด้านกลางนะคะ บัดทีนี้เฮาก็ยิงน็อตไว้เนาะจ้า อันนั้นน่าจะเรียบอยู่ ก็นั่นล่ะจ้า เฮ็ดไปเฮ็ดมานะคะ ก็บ่สำเร็จเนาะจ้า มื้ออื่นนี่อาจจะได้รื้อออกใหม่เบิดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำนะคะ มื้ออื่นลุยต่ออีกมื้อหนึ่งค่ะทุกคน สำหรับประตูบานนี้เนาะค่ะ อาจจะบ่แม่นประตูแล้วนะคะ อาจจะเป็นแค่หน้าต่างเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ